ธรรมไปปฏิบัตินี่ เบาหวานมากที่สุด อีสานนี่เป็นเบาหวานที่มากที่สุด ในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ มันเอ๊ะเราเป็นพระ สงฆ์เนี่ยเราจะช่วย องค์กรสงฆ์ได้อย่างไร เราจะช่วย พัฒนาบุคลากรประชากรเราเนี่ยได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ ในความคิดของ
กันทุกภาคส่วน รวมถึงวัดที่เก็บความ รักษาและกระจายความรู้ ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยในท้องที่ นอกจากนั้น ยังช่วยให้การสืบทอดพระพุทธศาสนา ธรรมวัฒ
เพื่อสิได้ปรับตัวเจ้าของให้มันเป็นคนมีสุขภาพดีขึ้น สุขภาพจิตก็ดีขึ้น
โครงการโรงเรียนเบาหวานคณาราม เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคเบาหวาน โดยใช้ศาสนสถานเป็นพื้นที่กลางในการให้ความรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชน ทั้งผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน โครงการนี้ริเริ่มโดยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับวัดและชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ในการดูแลตนเองและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน วัตถุประสงค์ของโครงการ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวาน การป้องกันและการดูแลตนเองแก่ประชาชนทั่วไป ผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยง ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เช่น การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการจัดการอารมณ์ สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ และป้องกันโรคเบาหวาน ลดจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานรายใหม่ โดยการส่งเสริมป้องกันและดูแลสุขภาพในกลุ่มเสี่ยง ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และการดูแลโรคเบาหวานได้ง่ายขึ้น โครงการนี้ใช้ศาสนสถานเป็นพื้นที่กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรม การให้ความรู้ การทำสมาธิ และการปฏิบัติธรรม นำหลักธรรมทางศาสนามาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และชุมชน ผลลัพธ์จากการดำเนินกิจการในโครงการนี้ พบว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เข้าร่วมโครงการมีค่าเฉลี่ยน้ำตาลสะสมในเลือดลดลง
ที่โรงเรียนเบาหวาน ของวัดใต้ณที่นี่นะคะ เป็นจุดที่ทำให้ชีวิตของดิฉันและลูกชาย ดีขึ้นในส่วนที่ร่างกายเกี่ยวกับเลือดค่ะ เมื่อก่อนก็100 180 190พอมาวันนี้วันหนึ่งที่นี่วันหนึ่ง163ก็ตกใจอยู่แล้วก็เลย ลด อาหาร ที่ตามคุณหมอกอคุณหมอขอท่านได้แนะนำ
ได้รับเรื่องดีๆเรื่องเล่าวดีๆหลายเรื่องค่ะได้ปรับปรุงตัวเอง ได้รับความรู้จากคุณหมอทางโรงพยาบาล คุณหมอกายภาพบำบัดคุณหมอแพทย์แผนไทยแล้วก็ได้รับความรู้จาก เพื่อนๆที่มานำกัน ได้รับความรู้จากท่านพระอาจารย์แล้วก็ได้รับการบริการที่ดีจากอสม.ทุกคนขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็
ร่างกาย อันหลวงตาบอกว่าแต่มือแรกวาดมือนี่อันเฮ็ดน้ำจักหน่อยบ่
เฮ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดหยังแหน่
ลดเหงื่อ
ลดเนื้อโอ้ยสาธุแม่สาธุแม่
สา
เอาไปยังอีก
ลดเหงื่อแต่อย่างเดียวครับ
ฮะ
ค่อยๆลด